ในน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ จะมีฮอร์โมนจากพืช อยู่หลายชนิดมากเลย แต่หนึ่งในนั้นน่ะก็คือไฟโตเอสโตรเจน ที่มีโครงสร้างและการออกฤทธิ์คล้ายคลึงกับฮอร์โมนเอสโตรเจน หรือฮอร์โมนเพศหญิงของเรานั่นเอง ช่วยลดอาการวูบวาบและเหงื่อออกกลางคืนในสตรีวัยทอง นอกจากนี้ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ และก็กระดูกพรุน บอกเลยว่าตอนนี้คือดิฉันเนี่ยอยู่ในภาวะของวัยทอง เพราะว่าโดนตัดรังไข่ออกไปสองข้าง ต้นจัดตัดฮอร์โมนอย่างฉับพลัน เพราะว่าจะต้องรักษาน้องมะเนาะ แต่ก็ใช่ว่าเราจะกินน้ำมะพร้าวตลอดวันตลอดเวลาไม่ใช่นะคะ เราจะต้องกินสลับกับเอ่ออย่างเช่นน้ำเต้าหู้อย่างเงี้ยค่ะ เราสลับกันได้เนาะเพื่อที่จะเสริมตัวที่เป็นฮอร์โมนทดแทนจากพืช เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะได้ฮอร์โมนทดแทนจาก การ take ฮอร์โมนหรือให้ฮอร์โมนทดแทนจากคุณหมอได้ เพราะว่าไอฮอร์โมนทดแทนเหล่านั้นน่ะมันมีโอกาสที่จะไปทำให้กระตุ้นการเกิดน้องมะของเราเนี่ยได้มากขึ้น ดังนั้นคุณหมอก็จะไม่ให้ฮอร์โมนทดแทนนะคะแต่การดื่มน้ำมะพร้าวมันก็มีข้อจำกัดในการดื่มนะ ไม่ใช่ว่าจะดื่มตะพึดตะพือนะคะ ผู้ป่วยโรคไตและโรคหัวใจไม่ควรดื่มในปริมาณที่มาก เนื่องจากว่าในน้ำมะพร้าวมีแร่ธาตุโพแทสเซียมสูง ซึ่งส่งผลต่อการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจได้ สตรีที่มีประวัติเคยเป็นซีสต์หรือก้อนเนื้อที่เต้านม มดลูกหรือรังไข่เนี่ยควรกินอย่างระมัดระวังแล้วก็หมั่นการตรวจสุขภาพอยู่เสมอนะ การดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนเพื่อหวังผลเป็นฮอร์โมนทดแทนเนี่ยควรดื่มสลับกับเครื่องดื่มชนิดอื่น อย่างเช่นน้ำเต้าหู้ ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มเสริมสุขภาพชนิดใดชนิดหนึ่งต่อเนื่องเป็นเวลานานนะ ไม่ควรดื่มพร้อมกับยา ไม่ใช่ว่าโอ้ดื่มน้ำมะพร้าวไปพร้อมกับยากลายเป็นน้ำเปล่าไปเลยไม่ได้ไม่ได้ เพราะอาจทำให้การออกฤทธิ์ของยาเนี่ยลดลง ควรดื่มน้ำมะพร้าวก่อนหรือหลังการทานยาเนี่ยอย่างน้อยประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ควรดื่มน้ำมะพร้าวจากลูกโดยตรง หรือซื้อจากร้านที่เราเชื่อถือได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการเติมน้ำตาลเพื่อให้ปรุงแต่งเนาะ